สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกห้องหวยสูตรเลขเด็ดจาก เฟซบุ๊ค ทุกๆท่าน ครับ อ่ะวันนี้มาดูเป็น ข้อมูลนะครับสูตรเลขวิ่งบนตัวเดียวนะครับปัก หลักสิบบนนะครับวันนี้นำเสนอให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน ได้นำไปวิเคราะห์พิจารณานะครับคิดแล้วก็คำนวณด้วยตัวของเพื่อนๆเองนะครับ ทุกๆข้อมูลนั้นเป็นนะครับเพียงการคาดคะเนนะความน่าจะเป็นนะครับของตัวเลข ในเชิงคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับดังนั้นก็ขอให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับจงใช้ วิจารณญาณนะครับของท่านในการรับชมและก็เลือกตัดสินใจนะครับในการนำข้อมูลไปใช้งานด้วยตัวของท่านเองนะครับ ทุกๆข้อมูลเป็นเพียงการคิดและก็คำนวณตัวเลขในเชิงคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับ อ่านำไปนะครับวิเคราะห์พิจารณาดูนะเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับชื่นชอบสูตรไหนก็เลือกนำไปใช้งานกันนะครับวันนี้นำเสนอให้เพื่อนๆสี่สูตรเลยนะครับ ลองไปคิดและก็คำนวณดูนะครับว่าท่านจะชอบในสูตรไหนนะ ทุกๆข้อมูลนั้นจัดทำขึ้นนะครับเพื่อสนับสนุนนะรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับก็จะถือเป็น หลักสิบบนในงวดนี้นะครับมาดูสูตรที่หนึ่งนั้นจะใช้หลักแสนหนึ่งครั้งนะครับ หลักพันหนึ่งครั้งหลักสิบบนหนึ่งครั้งหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งนะครับหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งหลักสิบเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้ง หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่สองนะครับสามครั้งจากนั้นบวกด้วยสามคงที่ สูตรที่สองใช้หลักร้อยบนสองครั้งหลักหน่วยบนหนึ่งครั้งหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้ง หลักสิบเลขหน้าครั้งที่สอง หนึ่งครั้งหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สอง สองครั้งจากนั้นบวกด้วยเก้าคงที่นะครับก็เป็นสูตรที่หนึ่งแล้วก็อ่าสูตรที่สอง ตัวเลขที่บวกกันมากกว่าสามครั้งอ่ามากกว่าหนึ่งครั้งต้นทีนะครับอ่า เจ็ดบวกกันสามครั้งนะครับจะได้เท่ากับยี่สิบเอ็ดเอาผลเฉพาะหลักหน่วยเลขหนึ่งนะครับทุกงวดก็ใช้เหมือนกันนะครับ สามบวกกันสองครั้งได้หกนะครับจากนั้นก็เอา มาบวกรวมกันนะครับมาดูงวดแรกสูตรที่หนึ่งนะครับ สามบวกหกได้เก้า เก้าบวกเจ็ดได้สิบหก สิบหกบวกหกได้ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกสองได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกห้าได้ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกหนึ่งได้สามสิบ สามสิบบวกสามได้เท่ากับสามสิบสามนะครับสูตรที่หนึ่งได้สาม สูตรที่สอง หกบวกแปดได้สิบสี่ สิบสี่บวกหกได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกหกได้ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกแปดได้สามสิบสี่ สามสิบสี่บวกเก้าได้เท่ากับสี่สิบสาม ทั้งสองสูตรได้สามนะครับ สามตัวบนนะครับศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ สาม เจ็ดนะครับ หลักสิบบนนะครับเป็นเลขสามนะ อ่ะ มาที่งวดที่สองต่อเลยนะครับนะเดี๋ยวค่อยมาร์กสีทีหลังแล้วกันนะครับมันวันนี้สี่สูตรนะครับอาจจะใช้เวลาเยอะหน่อยนะ สูตรที่สองอ่าโทษทีนะครับงวดที่สองสูตรที่หนึ่งนะศูนย์บวกห้าได้ห้า ห้าบวกสามได้แปด แปดบวกสี่ได้สิบสอง สิบสองบวกเจ็ดได้สิบเก้า สิบเก้าบวกห้าได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกเก้าได้สามสิบสาม สามสิบสามบวกสามได้เท่ากับสามสิบหกนะครับสูตรที่หนึ่งได้หก สูตรที่สอง ศูนย์บวกห้าได้ห้า ห้าบวกสี่ได้เก้า เก้าบวกสี่ได้สิบสาม สิบสามบวกสี่ได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเก้าได้ยี่สิบหกนะครับสามตัวบนเจ็ดหกหนึ่ง หลักสิบบนนะครับเป็นเลขหก เข้าทั้งสองสูตรนะครับอ่ะมาสูตรที่สามต่อนะครับ ไอ้โทษทีงวดที่สาม ศูนย์บวกสองเท่ากับสอง สองบวกหกเท่ากับแปดนะครับแปดบวกหกได้สิบสี่ สิบสี่บวกแปดได้ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกสี่ได้ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกหก สามสิบสอง สามสิบสองบวกสามได้เท่ากับสามสิบห้านะครับสูตรที่หนึ่ง สูตรที่สอง สี่บวกเจ็ดได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหกได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเจ็ดได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกสองได้ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกเก้าได้เท่ากับสามสิบห้า สามตัวบนสองห้าแปดนะครับ สองห้าแปด หลักสิบบนนะครับเป็นเลขห้า เข้าทั้งสองสูตรนะครับอ่ะต่อมางวดที่สี่ สูตรที่หนึ่ง ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ด เจ็ดบวกห้าได้สิบสอง สิบสองบวกเจ็ดได้สิบเก้า สิบเก้าบวกสี่ได้ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกห้าได้ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกสองได้สามสิบ สามสิบบวกสามได้เท่ากับสามสิบสาม สูตรที่สอง สี่บวกสองได้หก หกบวกเจ็ดได้สิบสาม สิบสามบวกสามได้สิบหก สิบหกบวกแปดได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกเก้าได้เท่ากับสามสิบสาม สามตัวบนนะครับสอง สาม ห้า สอง สาม ห้านะครับ หลักสิบบนเป็นเลขสาม ครับอ่ะมาต่องวดต่อมาเลยนะครับ สูตรที่หนึ่ง หกบวกเก้าได้สิบห้า สิบห้าบวกสามได้สิบแปด สิบแปดบวกศูนย์ได้สิบแปด สิบแปดบวกสี่ได้ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกหกได้ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกห้าได้สามสิบสาม สามสิบสามบวกสามได้เท่ากับสามสิบหก สูตรที่หนึ่ง หกนะครับสูตรที่สอง สี่บวกสามได้เจ็ด เจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ด เจ็ดบวกสองได้เก้า เก้าบวกแปดได้ สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเก้าได้ยี่สิบหก สามตัวบนศูนย์ หก แปด ศูนย์ หก แปด หลักสิบบนเลขหกเข้าทั้งสองสูตรนะครับอ่ะมาต่อกันงวดต่อมานะครับจะได้ไป สูตรที่สามและก็สูตรที่สี่ต่อนะครับ แปดบวกเก้าได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหกได้ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกห้าได้ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกห้าได้สามสิบสาม สามสิบสามบวกเจ็ดได้สี่สิบ สี่สิบบวกสองได้สี่สิบสอง สี่สิบสองบวกสามได้เท่ากับสี่สิบห้า สูตรที่สอง ศูนย์บวกหกได้หก หกบวกห้าได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเจ็ดได้สิบแปด สิบแปดบวกแปดได้ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกเก้าได้สามสิบห้า สามตัวบนหนึ่งห้าเก้า หลักสิบบนเลขห้านะครับเข้าทั้งสองสูตร ครับงวดต่อมาสูตรที่หนึ่ง แปดบวกศูนย์ได้แปด แปดบวกห้าได้สิบสาม สิบสามบวกเจ็ดได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกห้าได้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกเก้าได้สามสิบสี่ สามสิบสี่บวกสามได้สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดบวกสามได้เท่ากับสี่สิบได้ศูนย์ สูตรที่สอง สองบวกสองได้สี่ สี่บวกเจ็ดได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกแปดได้สิบเก้า สิบเก้าบวกสองได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกเก้าได้สามสิบได้ศูนย์ สามตัวบนสามศูนย์แปด งวดที่แล้วนะครับหลักสิบบนนะครับเป็นเลขศูนย์ อ่ะ มาร์กเลยนะครับ วันนี้นะครับสี่สูตรนะหลักสิบบนนะครับเลือกไปใช้ตาม ที่เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านชอบนะครับนะสูตรใดนะครับถูกตาต้องใจก็เลือกนำไปใช้งานนำไปวิเคราะห์พิจารณากันดูนะครับ มาดูสูตรที่หนึ่งนะครับเก้าบวกสี่ได้สิบสาม สิบสามบวกศูนย์ได้สิบสาม สิบสามบวกเก้าได้ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกห้าได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกเก้าได้สามสิบหก สามสิบหกบวกสองได้สามสิบแปด สามสิบแปดบวกสามได้เท่ากับสี่สิบเอ็ดได้หนึ่งนะครับ สูตรที่สอง หกบวกศูนย์ได้หก หกบวกเก้าได้สิบห้า สิบห้าบวกหกได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสองได้ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกเก้าได้เท่ากับสามสิบสองนะครับ สองสูตรแรกนะครับสูตรที่หนึ่งได้วิ่งปักหลักสิบหนึ่งนะครับสูตรที่สองได้วิ่งปักหลักสิบเป็นเลขสองนะครับ อ่ะทีนี้มาดูสูตรที่สามนะครับแล้วก็สูตรที่สี่นะ สูตรที่สามนะครับอ่าสูตรแรกนะครับ เริ่มเดินในงวดนี้นะครับสูตรที่สองนั้นมีสถิติห้างวดนะครับ ใช้หลักแสนหนึ่งครั้งนะครับหลัก ร้อยบนหนึ่งครั้งหลักหน่วยบนอ่าหลักหน่วยล่างนะครับโทษทีหลักแสนหนึ่งครั้งหลักร้อยบนหนึ่งครั้งหลักหน่วยล่างหนึ่งครั้ง หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สอง สองครั้งนะครับแล้วก็หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สอง สองครั้งจากนั้นบวกด้วยเก้าคงที่นะครับอ่าเดี๋ยวผมบวกสูตรแรกก่อนนะครับเพราะว่าเริ่มเดินงวดแรกนะ เก้าบวกเก้าได้สิบแปดนะครับสี่บวกสี่ได้แปด สามบวกสามได้หก หกบวกแปดได้สิบสี่ สิบสี่บวกแปดได้ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกแปดได้สามสิบ สามสิบบวกเก้าได้เท่ากับสามสิบเก้านะครับสามตัวบน อ่ะมันได้สามนี่ครับนะ อ่ะขอโทษทีนะครับมาร์คตำแหน่ง ผิดไปนะครับหนึ่งตำแหน่งนะขออนุญาตแก้ไขเลยแล้วกันนะครับนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับอ่ะ ตำแหน่งที่ถูกต้องนั้นเป็นหลักสิบล่างอ่าโทษทีหลักสิบเลขหน้าครั้งที่สองนะครับจำนวนสองครั้งเช่นกันนะครับนะ ดังนั้นผลลัพธ์ที่ได้เมื่อกี้นะครับหกบวกหกนั้นจะได้เท่ากับสิบสองนะครับสี่บวกสี่จะได้แปด แปดบวกแปดได้สิบหกนะครับอ่าสามบวกสามได้หก สองบวกสองได้สี่ เจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่นะครับแล้วก็แปดบวกแปดได้สิบหก หกบวกหกได้สิบสองนะครับอ่ะ มาคำนวณกันใหม่เลยนะครับ สามบวกสามได้หกนะครับหกบวกแปดได้สิบสี่ สิบสี่บวกแปดได้ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกสองได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกเก้าได้เท่ากับสามสิบสามนะครับ ได้สาม สามตัวบนศูนย์ สาม เจ็ดนะครับศูนย์ สาม เจ็ด หลักสิบบนนะครับเป็นเลขสามนะ นะครับสูตรที่หนึ่ง ครับมางวดที่สองนะครับสูตรที่หนึ่งนะบอกไปแล้วนะครับนะ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกห้าได้ห้านะครับห้าบวกสี่ได้เก้า เก้าบวกแปดได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเก้าได้เท่ากับยี่สิบหกนะครับสูตรที่หนึ่งอ่ะมาดูสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สองใช้หลักแสนหนึ่งครั้งนะครับหลักพันสามครั้งหลักร้อยบนหนึ่งครั้งหลักสิบเลขหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่สองสองครั้งบวกด้วยห้าคงที่ หนึ่งบวกหนึ่งได้สองนะครับห้าบวกกันสามครั้งได้สิบห้าอ่ะ บวกสูตรที่สองเลยนะครับ ศูนย์บวกห้าได้ห้า ห้าบวกศูนย์ได้ห้า ห้าบวกสี่ได้เก้า เก้าบวกสองได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกห้าได้สิบหกนะครับ สามตัวบนเจ็ดหกหนึ่ง หลักสิบบนนะครับเป็นเลขหกทั้งสองสูตรนะครับอ่ะ <coughs> มางวดต่อมาเลยนะครับนะ สูตรที่หนึ่ง ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่ สิบสี่บวกแปดได้ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวก ยี่สิบสองบวกสี่นะครับได้ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกเก้าได้เท่ากับสามสิบห้า สูตรที่สอง ศูนย์บวกหกได้หก หกบวกเจ็ดได้สิบสาม สิบสามบวกเจ็ดได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกศูนย์ได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกห้าได้ยี่สิบห้านะครับ สามตัวบนสองห้าแปด หลักสิบบน เลขห้านะครับทั้งสองสูตรอ่ะ <coughs> เป็นงวดที่สามนะครับอ่ะต่อมางวดที่สี่ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกสองได้สี่ สี่บวกสี่ได้แปด แปดบวกหกได้สิบสี่ สิบสี่บวกเก้าได้ยี่สิบสามนะครับสูตรที่หนึ่งได้สาม สูตรที่สอง ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกสองได้สาม สามบวกสามได้หก หกบวกสองได้แปด แปดบวกห้าได้เท่ากับสิบสามนะครับ สามตัวบนสอง สาม ห้า หลักสิบบนเป็นเลขสามนะครับทั้งสองสูตร อ่ะเป็นงวดที่สี่นะครับต่อมางวดที่ห้า สูตรที่หนึ่ง หกบวกสองได้แปด แปดบวกสามได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสองได้สิบสาม สิบสามบวกสี่ได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเก้าได้ยี่สิบหก สูตรที่หนึ่ง หกนะครับสูตรที่สอง หกบวกเจ็ดได้สิบสาม สิบสามบวกสองได้สิบห้า สิบห้าบวกสองได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสี่ได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกห้าได้ยี่สิบหก สามตัวบนศูนย์ หก แปดนะครับ ศูนย์ หก แปด หลักสิบบนเลขหกนะครับทั้งสองสูตร งวดที่ ห้านะครับต่อมางวดที่หก แปดบวกศูนย์ได้แปด แปดบวกหกได้สิบสี่ สิบสี่บวกแปดได้ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกสี่ได้ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกเก้าได้เท่ากับสามสิบห้านะครับ สูตรที่หนึ่ง ห้าสูตรที่สอง แปดบวกเจ็ดได้สิบห้า สิบห้าบวกศูนย์ได้สิบห้า สิบห้าบวกเจ็ดได้ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกแปดได้สามสิบ สามสิบบวกห้าได้สามสิบห้านะครับ สามตัวบนหนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า หลักสิบบนนะครับเป็นเลขห้าทั้งสองสูตรนะครับเป็นงวดที่หกอ่ะต่อมางวดที่เจ็ดนะครับ หลักสิบบนนะครับทั้งสี่สูตรนะครับเดินเจ็ดงวดสามสูตรเดินหกงวดหนึ่งสูตรนะครับ แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกสองได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสี่ได้สิบห้า สิบห้าบวกหกได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกเก้าได้สามสิบ สูตรที่สอง แปดบวกศูนย์ได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกแปดได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกแปดได้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกห้าได้สามสิบ สามตัวบนนะครับสามศูนย์แปด สามศูนย์แปด หลักสิบบนเป็นเลขศูนย์นะครับทั้งสองสูตรนะครับสูตรแรกเจ็ดงวดรวดนะครับสูตรสอง หกงวดรวดนะครับอ่ะ มาดูสูตร ที่หนึ่งนะครับงวด ปัจจุบันกันนะ สูตรที่หนึ่งนะครับเก้าบวกสามได้สิบสอง สิบสองบวกศูนย์ได้สิบสอง สิบสองบวกศูนย์ได้สิบสอง สิบสองบวกสองได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกเก้าได้เท่ากับสามสิบสามนะครับสูตรแรกได้สาม สูตรที่สองนะครับเก้าบวกสองได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสามได้สิบสี่ สิบสี่บวกหกได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกศูนย์ได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกห้า ได้เท่ากับยี่สิบห้านะครับ เป็นหลักสิบบนนะครับจำนวนสี่สูตรนะเพื่อนเพื่อนสมาชิกชนกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม ห้านะครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับหลักสิบบนนะ หนึ่ง สอง สาม ห้านะครับ ชนในสองตัวบนเก้าชุดนะครับจะมีหนึ่งมีสองมีสามนะครับไม่ชนจะมีห้านะครับหนึ่งตัวนะ ก็ไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับห้าจะมาหรือไม่นะครับชนที่หนึ่ง สองและก็สามนะครับที่ชนในสูตรจริงๆนะครับเป็นหนึ่งกับสามนะครับก็คือหนึ่งและก็สามนะครับนะที่เป็นสูตรหลักสิบนะครับ ส่วนศูนย์ก็มีความเด่นอยู่ไม่น้อยเช่นกันนะครับในงวดนี้หลักสิบบนห้าตัวนะครับเพื่อนๆควรไม่ควรพลาดนะครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้านะครับ เน้นไปที่สี่ตัวนี้กันก่อนนะครับนะหนึ่ง สอง สาม ห้านะครับก็ลองหาเลขมาตัดดูนะเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ อ่ะ วันนี้ก็คาดว่าข้อมูลนะครับน่าจะเป็นนะประโยชน์ให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับในการนำไปคิดและก็คำนวณนะครับเพื่อประกอบการเลือกซื้อรางวัลสลากกินแบ่งนะครับรัฐบาลด้วยตัวของเพื่อนๆเองนะครับ อ่า ตากลมไว้นิดเดียวแห้งเลย อ่ะนะครับก็ลองไปวิเคราะห์พิจารณากันดูนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับชื่นชอบสูตรไหนนะครับก็เลือกนำไปใช้งานนะครับนำไปวิเคราะห์พิจารณานะตัดสินใจด้วยตัวของเพื่อนๆเองทุกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ข้อมูลเป็นเพียงนะครับการคาดคะเนความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับดังนั้นก็ขอให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ จงใช้วิจารณญาณนะครับของท่านในการรับชมและก็ตัดสินใจด้วยตัวของท่านเองนะครับสำหรับวันนี้จบข้อมูลกันไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ